สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลในศึกเม็กซิโกพรีเมียร์ลีก ระหว่างเนกาซ่าพบคลับเลออน ด้วยความพร้อมของ คลับเลออนนั้นพวกเขา ย่อมได้เปรียบเพราะเป็นทีมใหญ่และมีขุมกำลังที่พร้อมกว่าเนกาซ่า วันนี้นั้นเตะในบ้านของเนกาซ่าก็จริงแต่ว่าฟอร์มของเนกาซ่านั้นไม่คงเส้นคงวา ด้วยขุมกำลังที่ไม่พร้อม ขาดตัวหลักและก็บาดเจ็บ มากมาย ถึงจะเตะในบ้านแต่ก็ไม่สามารถจะต้านคลับเลออนไปได้ วันนี้ผมคิดว่าคลับเลออนนั้น ชนะเนกาซ่าอย่างแน่นอน ด้วยสกอร์ 2-0 ครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ